ครับเยอะ ช่วยกันช่วยกัน ครับผม แดงมานี่ โน่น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 ทางโน้นให้โยมเออ เออด้วยความรักเคารพกันนะ เพราะว่าปากไปจมูกเข้ามาเนาะเออ เดี๋ยวนี้เขาให้ระยะห่างแต่ปิดปากปิดจมูกก็อนุโลมนิดนึง ปากปิดจมูกนี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเนาะ พัดพัดที่ที่นั่งนั่งไม่เอาเอาที่เปลือกดำ ให้เขาทานแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวน้อย ท่านก็ให้เกียรติไป
เกิดของสมเด็จสังฆราชนะ วันนี้ท่านอาจารย์แป๊ะก็เชิญเลยที่มาที่วัดสว่างอารมณ์ทุกๆท่านเลยนะครับอ่าท่านรับกล้วยวันนี้ท่านจะ โชคดีนะโชคดีกันทุกๆคนนะ แล้วก็วันนี้นะ ทางโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์นะท่านอาจารย์แป๊ะก็ได้ ว่ารับแล้วแต่ว่าเพื่อนที่โรงพยาบาลก็อยากจะคิดอะไรแบบกล้วยๆมั่งนะ ก็ให้เขาคิดอะไรแบบกล้วยๆ นะแล้วก็ถือว่าวันนี้ท่านได้ทำบุญที่ยิ่งใหญ่นะให้กับสมเด็จสังฆราชฮะก็ถือว่าเป็นวันที่พวกเรา นะได้
อะไรลูก เอารูปก่อนหรือให้รอที่หลัง
เออ
โอเคยกมือหน่อยยกมือหน่อยครับ เอาพิชิตเข้ามาเดี๋ยวให้น้องน้องก็ถ่ายแบบเดี๋ยว เอาพนมมือก่อนครับ เดี๋ยว ฟูฟูฟู
ทำอะไรให้ประสบความสำเร็จ
ตั้งเลย
ไปยืนคนเนื้อคนตัว อ่ะสาธุเจริญเจริญเอามาโยมมาโยมผู้หญิงมา เอาแข็งแรงแข็งแรง อ่ะนะโมมาตั้ง อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรง
เพิ่ม
สาธุต่อโชคต่อวาสนา อ่ะรวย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 
เอาด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
อ่ะ
นี่ขายเครื่องมือวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะ
เอาได้ขอให้ประสบความสำเร็จ แข็งแรงแข็งแรงรวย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 
นี่อันนี้
ก็มือตั้งมือตั้ง อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงรวยรวยรวย
หลวงพ่อแสง คือแสงสว่าง อายุแปดร้อยปี พระธาตุพนมหมายเลขลำดับข้างล่างนี่นะ อันนี้สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
มา
หลวง
มาตรวจเพราะเราจะตรวจประชารัฐแล้ว
ห้า
นี่ขายกระจกจะรวยแล้ว
เออ
หลวงพ่อสุนัขนะ
รวยรวยรวยโชคดีครับ
อันนี้ อาจารย์วรานะ
เป็นกรรมาธิการหลายชุดเนี่ย
เออ
นี่ก็กรรมาธิการหลายชุด
อ่าขอโชคดี
โชคดีโชคดีอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรง รวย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 
เอ๊ะนี่มีลายอยู่กับผมไหมเนี่ย มีลายอยู่กับผมไหม
ธุ พระพุทธเจ้า แผ่เมตตา ให้สรรพสัตว์ อโหสิกรรม ให้ซึ่งกันและกัน
ส่งมาสิบถุงถือว่าเป็นมงคล อ้าวผอดีครับครับดีครับ งั้นงั้นเอ่อเดี๋ยวหลวงพ่อประกอบพิธีเลยครับ
หัน
ถือไปเลยครับ
ค้างไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวนะครับหันทางนี้นิดนึงโอเคครับสักครู่ครับ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับขอเชิญ ตัวแทนองค์กรต่อไปเลยครับเชิญ ครับเก็บเลยครับ เลยครับขอบคุณมากครับเชิญเชิญ
ครับ ครับเรียบร้อยครับครับเดี๋ยวครับหมู เรียบร้อยครับขอบคุณครับมาได้เลยครับเดี๋ยวบัวผันมารับข้าวจาก แจกข้าวแจกไข่ ต่องานก็มี
ปัจจัยสี่ เครื่องถวายสังฆทาน
เสร็จยังครับเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วมองกล้องครับ
ศัตรูหมู่ร้าย เปรตอสุรกาย พระชัยมงคล
อ่ะสัมภาษณ์เรียบร้อย
เจ้าเกศตา
อ๋อจานเออจานแดงอ่ะ
มนุษย์ทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย สัพพะวิญญาณทั้งหลาย
เรียบร้อยครับ
ขาดตกบกพร่อง ล่วงเกินท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลาย
เออ
ก็จะได้มีการ เจริญพระพุทธมนต์ถวายสมเด็จพระสังฆราช ท่านใดที่อยากจะร่วมปล่อยปลาก็ดี อยากจะร่วม
เรียบร้อยครับ
ไปปล่อยปลา
ยกไข่แล้ว ยกไข่ขึ้นรถ
ทั้งแถวสิบ
อาร์ตไม่ไหว
นับสิบแปดสิบ
ครึ่ง นี่ไวยาวัจกรวัดยกเองเลยอ่ะ
อ่าถอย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 วันถอยพอ พอ
อาร์ต
ปล่อยปลาปล่อยปลาให้รถแถวใหญ่ครับ
เอา อ่า
โอเคครบแล้วแปดสิบสำคัญ ไม่มีกระชังไม่มีอะไรตั้งอ่ะใส่เอฟเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังมาครับหลวงพ่อครับตามหลังมาแล้วตั้งได้อะ
อะไรเว้ย
ลงมา
อะไรค่ะ
เกือบหลุด
ซื้อให้ใครเอ่ย
แป๊บนึงค่ะ
ปล่อยแล้วป้า
เกลียดว่ะ
ไม่ได้น่าเกลียดธรรมดาทุเรศเลย
ทุเรศด้วย เลิก
จิ๊บถ่ายนี้หน่อยส่งให้หน่อย
ถ่ายอะไร
มือถือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
อุ้ยเหี้ยกล้องถ่ายไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บแป๊บเอามองกล้องนี้นะ โอเค
อะไรฝากแพรด้วยแล้วกัน ฝากภาพด้วยลูก
เสียดายหยก
อยู่วัดเนี่ย
เฮ้ยลายกระติกมีป่ะ
ไปเลย
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเรา
ภารกิจ
เดี๋ยวเราคุยกันได้เสร็จกัน
กินได้แล้ว คะน้า นี่คะน้า ผักบุ้งพริก อันนู้นกระเจี๊ยบ คนมาถ่ายรูปได้
ถ่ายอย่างงี้
ดูเป็นไร่เลยใช่ไหม
ต้อง
เป็นไร่
ต้องนอนนะนอนคว่ำ
ตรงนี้เลยพี่เจต้องนอนไปในนี้เลยนอนไปที่พื้นใช่ใช่ ตีต้องนอนคว่ำไป นอนคว่ำไปที่นี่
ไอ้ไอ้ซุ้มอ่ะ ซุ้มภูเขา
ครับอ๋อดี
ซุ้มซุ้ม
เดี๋ยวเร็วๆนี้ เปิดตลาด
ก็ตรงไหน
ของวัตถุที่นี่ ที่เอาซุ้มมาลง ตลาดชุมชน
ทำเสร็จต้องไปหาคนมา
ใช่ใช่
แต่ที่วัดเนี่ยเฮ้ยมึงมาไหว้พระข้างหลังมึงไม่ใช่ตลาด
เอาเฮะฮะก็เอาแล้ว
ใช่
เริ่มปล่อยปลาแล้ว
นี่ไปติดโควิดเนี่ยก็เลยงบก็เลยต้องคืน ก็
<laughs>
ไหว้พ่อปู่พระคุณหลวงพ่อเมตตาทำเงินฝากส่งให้นะ แบงค์ยี่สิบสองใบแบงค์ห้าสิบสองใบแบงค์ร้อยสองใบก็ได้ นะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เมตตาทำเงินฝากส่งให้ บรรดาญาติโยมที่จะมาหาพระเดชพระคุณหลวงพ่อแป๊ะ
ครับเยอะ ช่วยกันช่วยกัน ครับผม แดงมานี่ โน่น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 ทางโน้นให้โยมเออ เออด้วยความรักเคารพกันนะ สวัสดีปากไปจมูกเข้ามาเนาะเออ เดี๋ยวนี้เขาให้ระยะห่างแต่ปิดปากปิดจมูกก็อนุโลมนิดนึง ปากปิดจมูกนี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเนาะ พัดพัดที่ที่นั่งนั่งไม่เอาเอาที่เปลือกดำ ให้เขาทานแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวน้อย แต่ท่านก็ให้เกียรติไป
เกิดของสมเด็จสังฆราชนะ วันนี้ท่านอาจารย์แป๊ะก็เชิญเลยที่มาที่วัดสว่างอารมณ์ทุกๆท่านเลยนะครับอ่าท่านรับกล้วยวันนี้ท่านจะ โชคดีนะโชคดีกันทุกๆคนนะ แล้วก็วันนี้นะ ทางโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์นะท่านอาจารย์แป๊ะก็ได้ ว่ารับแล้วแต่ว่าเพื่อนที่โรงพยาบาลก็อยากจะคิดอะไรแบบกล้วยๆมั่งนะฮะก็ให้เขาคิดอะไรแบบกล้วยๆ นะแล้วก็ถือว่าวันนี้ท่านได้ทำบุญที่ยิ่งใหญ่นะให้กับสมเด็จสังฆราชฮะก็ถือว่าเป็นวันที่พวกเรา นะได้
อะไรลูก เก็บรูปก่อนหรือให้รอที่หลัง
เออ
โอเคยกมือเลยยกมือเลยครับ เอาพิชิตเข้ามาเดี๋ยวให้น้องน้องก็ถ่ายแบบเดี๋ยว
อ่ะเอาเอาเอากล้องมา
เอาพนมมือกันครับ
สู้สู้สู้ ทำอะไรให้ประสบความสำเร็จ เอาเลย ไปยืนคนนี้คนตัว อ่ะสาธุรวยรวยรวยเอามาโยมมาโยมผู้หญิงมา เอาแข็งแรงแข็งแรง อ่ะนะโมมาตั้ง อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรง
เพิ่ม
ต่ออายุต่อโชคต่อวาสนา อ่ะรวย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 
เอาด็อกเตอร์โยมเกิดนะ
อ่ะ
นี่ขายเครื่องมือวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะ
เอาได้ขอให้ประสบความสำเร็จ แข็งแรงแข็งแรงรวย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 
นี่อันนี้
ก็มือตั้งอยู่ข้างหนึ่ง อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงรวยรวยรวย
หลวงพ่อแสง คือแสงสว่าง อายุแปดร้อยปี พระธาตุพนมหมายเลขกำกับข้างล่างนี่นะ อันนี้สร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
มา
หลวงตาเมตตาสามสิบห้า
มาตรวจเขาเราจะตรวจประชารัฐแล้ว
นี่ขายนี่ ขายกระจกจะรวยแล้ว
เออ
หลวงพ่อสุนัขนะ
รวยรวยรวยโชคดีครับ
อันนี้ อาจารย์วรานะ
เป็นกรรมาธิการหลายชุดเนี่ย
พระพุทธสังฆพันธ์
นี่ก็กรรมาธิการหลายชุดกัน
เออ
ขอให้โชคดี
โชคดีโชคดีอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรง รวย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 
เอ๊ะนี่มีลายอยู่กับผมไหมเนี่ย มีลายอยู่กับผมไหม
ธุ พระพุทธเจ้า แผ่เมตตา ให้สรรพสัตว์ อโหสิกรรม ให้ซึ่งกันและกัน
ส่งมาสิบถุงถือว่าเป็นมงคล เอาผอดีครับครับดีครับ งั้นงั้นเอ่อเดี๋ยวหลวงพ่อประกอบพิธีเลยครับ
หัน ค้างไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวนะครับหันทางนี้นิดนึงโอเคครับสักครู่ครับ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับขอเชิญ ผู้แทนองค์กรต่อไปเลยครับเชิญ ครับเก็บเลยครับ โอเคครับขอบคุณมากครับเชิญเชิญ
ครับผม